เอาเลยบ่หัวหน้า ผู้จับกองฮะ
เลยเลยเลย
เอาเลยบ่ ลูกแรกนะครับพ่อ
กลุ่มใจจริง
ยังห้านี่ ยังเลย ภูมิใจในแดดนี่สิแห้งตายย้อนแดดนี่
โอ้เกินไป
เอาเลยเด้อ ไปแน่หัวหน้า เอาสบอนี่หัวหน้าไอ้เนาะ
เอาสบาย
เอาเลยเด้อ เอาได้แล้วบ่ผู้ เลยฮะ ภูมิใจจริงๆรักผู้หญิงหญิงก็ไม่สนเอ้าเรา
มันคนจน
ไม่น่ามน
ไม่
มอง มีสาวได้สน ใครเขา มานะเอาเอ้นะ
โอ้ยหัวน้องมานี่เหรอ
ก็ไม่มอง ก็ไม่มองแล้วสิเข้าห้องอัดตามหลัง
ลงเอาลงอันนั้นเลยเนาะ
ใจจริงๆรักผู้หญิงหญิงก็ไม่สน เรามันคนจนมันหน้ามนเอ๊ะเอ๊ะเมียครบวะ
ไม่มอง เราคนจน
ไล่เงินเอาเลยเนาะ
ไหลเงินไหลเงินไหลต่อ
ตา
เสียตา
มันไม่มอง เกี่ยวนั่นนะ เอามาอีกแล้วนี่เป็นกันแล้ว
ไม่
เอหมอห้านี่
เจ็บตาแล้วนะเลือเข้าตา
เฮ็ดนี่มันตกก้อนหินนี่
อย่าได้อย่าได้
เออ เบิ่งสีแห้งตายน้ำเด็ดเลยนี่ ฮะ เอาเลยบอกเปิดเพลง
เป็นไงวะ
ภูมิใจจริงๆรักผู้หญิงหญิงก็ไม่สน เฮามันคนจน ไม่น่ามนเขาไม่มองเด้เฮาไม่อย่างวะเพลงอย่างวะ เฮาคนจนหน้ามนหน้ามน
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้ว
ถูกแล้วนะ ตาก็ไม่มองไม่มองว่าไปเกี่ยวเต้นอย่างยังอีกคำคมสี่ห้าคำบุ กุ้มใจจริงๆรักผู้หญิงหญิงก็ไม่สน เรามันคนจนไม่น่ามนไม่มอง มีสาวทุย เราคนจนมีสาว
เชื่อว่างไหม
ฮะ
เชื่อว่างไหม
ปอ
ตเต้นจะเองอะ
หมอใส่เอาเอขนาดไหนหมอเนี่ย
จนไหล
ตั้งแต่หวน ตั้งแต่หวนขึ้นโจ วัยรุ่นสงครามโลกนี่โอเอเริ่มหัวเริ่มอย่างตัวเนาะ โอ้ย
ไม่
ตั้งใจเลยไหมเฮ้ย
อ้าวแต่ใจจะร้องคนเดียวด้วย
ฮะกกันร้อง
ไป
ตัวผมมันร้องน้ำกันภาษายังงงอยู่ดินี่ หมอห้าอันนี้ อะ
เลย
กุมใจจริงๆรักผู้หญิงหญิงก็ไม่สน เฮามันคนจนไม่น่ามนหาหมอหานี่ก็รักลิ้นสิกันเพียงนะ FC
FC ลาลิน
ระวังเด้อ เอฟซีบอนี่มึงรู้